สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันจันทร์ โอ้ย ฝนตกพี่น้อง อยู่นอร์เวย์ก็ตอนนี้ก็ 7 โมงเช้าจ้ะ อยู่เมืองไทยก็สิ 11 โมง มืดตึ๊บ ฝนตก สิไปทางใดมื้อนี้ นั่นเพื่อนบ้านเพิ่นก็บ่ทันได้ตื่น ไปเฮ็ดงาน ฝนตก สิไปหาถ่ายคลิปไสเนี่ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ พู้น ขนาดว่ารถแล่นก็บ่เห็นเด้ มืด พู้นน่ะ เห็นแต่ไฟรถแมบๆ อยู่พู้น ถนนพู้นน่ะ มืดทั้งหมอก แล้วก็ฝนตก แนมบ่เห็นทางเลยเนี่ยจ้ะ ขับรถลงไปเนี่ย แล้วอยู่เทิงเขา บ้านไก่อยู่เทิงเขาจ้ะ มาทักทายแต่เช้า เช้าของนอร์เวย์เด้อจ้ะ วันนั้นน่ะรถขยะ มาเก็บขยะ <laughs>